ไม่ว่าจะจนหรือว่ารวยล้นฟ้า ต่างก็มีปัญหาด้วยกันทั้งนั้นน่ะ มันขึ้นอยู่กับว่า เราจะรับมือกับปัญหานั้นยังไง พ่อเคยทำให้ครอบครัวแตกแยก เพราะไปยึดติดกับความสูงศักดิ์และทรัพย์สมบัติ จนลืมความเป็นครอบครัวไป แต่โชคดีนะ ที่พ่อยังมีโอกาสเลือกอีกครั้งหนึ่ง พ่อขอให้ลูก จงเลือกสิ่งที่ดีกับตัวลูก และพิมพ์เนตร
ดีใจด้วยนะคะ ที่ครอบครัวได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันสักที
ขอบคุณค่ะ
โอกาสดีๆแบบนี้เนี่ยมาร่วมถ่ายรูปกันสักภาพไหมครับ
ดีสิคะ
เดี๋ยวขอเชิญท่านชายอยู่ตรงกลางเลยนะครับแล้วก็คุณชายทั้งสองท่าน
อยู่ตรงไหนดีเอามาลูกมา
อยู่ด้านข้างเลยครับ
จะกอดเธอไว้
มาลูกมา
และจะยื้อไว้ ไม่ว่าต่อไปจะร้ายหรือดี วันพรุ่งนี้
พร้อมนะครับ
วันพรุ่งนี้
หนึ่งสองสาม
เรายังคงมีกันถ้าหากในบางครั้งสิ่งที่ฉันคาดหวังอาจดูเหมือนทำร้ายหัวใจเธอฉันขอโทษ ฉันแค่อยากมีเธอนานเท่า